กูเกลียดคนที่ดูถูกคนที่ใช้ แอนดรอยด์ มากที่สุดในโลก การที่มึงดูถูกคนที่ใช้ แอนดรอยด์ นั่นหมายถึงว่า มึงว่าให้คนที่ผลิต แอนดรอยด์ ด้วย คนที่ใช้ iPhone ไม่ได้แปลว่า จะรวยจริงในความคิดของกูนะ กูจะบอกว่าถ้ามึงรวยจริงอะแน่จริงอะมึงซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อ บ้านหรูๆรถหรูๆซื้อโรงแรมแพงๆมึงซื้อมาเลย มึงซื้อสิ่งของที่มันแพงๆเยอะๆเยอะๆมามึงซื้อเลี้ยงมาเลยมึงซื้อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มึงมาเลยกูถึงคิดว่ามึงรวย มึงมาบอกแค่ว่ามึงใช้ iPhone มึงรวย โอ๊ย กูคิดว่าความคิดของมึงอะจนกลับป่วย แล้วก็ความคิดอะมึงดูสถุนต่ำนะ กูคิดว่าคนอย่างมึงอะไม่มีปัญญารวยขนาดซื้อบ้านซื้อรถอะไรให้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มึงหรอก มันเป็นสิทธิ์ของคนที่อยากใช้ แอนดรอยด์ มึงเป็นเหี้ยอะไร ถ้ามึงยังสันดานไม่ดีแบบนี้นะ คนอย่างมึงนะ มีแต่กรรมชั่วอะไร เวรกรรมก็จะตามสนองมึง กูขอให้มึงตายเลย กูขอให้ชีวิตมึงฉิบหายทุกเรื่อง กูขอให้มึงเจอศัตรูรอบด้าน กูขอให้ศัตรูมึง เตรียมดักทำร้ายมึง กูขอให้ชีวิตมึงอัปปี มึงมันเป็นตัวอัปมงคล มึงมึงน่ะควรออกไปจากโลกนี้ซะ มึงไม่สมควรอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำ กูไล่มึงออกไปจากโลกนี้ มึงออกไปจากโลกนี้ซะ ไอ้โคตรเหี้ย อีโคตรเหี้ย สันดานปากหมาอย่างมึงอ่ะ อีหีเหม็นเน่า บักหำเหม็นเน่า ไอ้หำเหม็นเน่า หำมึงเน่าเปื่อยยุ่ยละมั้งเนี่ย ไอ้ควายถอก อีควายถอก มึงอย่าคิดว่าการที่หีมึงบานฉ่ำอะไรแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้ชีวิตมึงดูดีนะ มึงมีดีแค่เรื่องเดียว นอกนั้นน่ะ มึงอะไม่เรื่องเลย อย่าคิดว่าจะภูมิใจนะ กูเหนือกว่ามึงหลายด้านเลยนะ มึงอย่าคิดมาเทียบกับคนอย่างกูนะ กูเป็นคนจริง